ตัวยอดฮิตของ
ถูกไหม ไอ้เหี้ยแปลว่า
วัยรุ่น
เราจะได้ตังค์
วัยทำงานเลยนะครับ
เราต้องโดนไม่ต่ำกว่าพัน
วัยไม่เกิน 30 นี่รถพวกนี้นี่
ถ้าเกินพันทะลุพันทั้งบนทั้งล่างนี่ยังไงเราก็เสียตังค์
เขาจะนิยม เอามาแต่งกัน
บ้านหลังไหน
นะฮะ หรือถ้าจะแต่งอยู่แล้ว
เป็นไง
ก็เอามาแล้วก็มาปรับเปลี่ยนมา ปรุงแต่งอะไรหลายๆอย่างที่
ถ้าจะเอาแต่เราอ่ะต้องบอกพี่หมีว่า
ชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 4 ประตู
ขอตัวละ 500พอ
2 ประตูอะไรก็แล้วแต่นะ <coughs> เรียกว่าเป็นรถซิ่งกันเลยแหละครับนะ ทีนี้ไอ้รถพวกอย่างเงี้ยเนี่ย หลักเบสิกมันเลยถ้าจะเอามาแต่งมันมีอะไรนะถ้าภายนอกก็สีครับล้อ ยางนะครับช่วงล่างก็พวก subframe ปีกนกนะ ท่อไอเสียปลายท่อนะครับ เป็นสเตนเลสไหมนะ ถ้าเป็นห้องเครื่องก็ อะไรอ่ะ มีค้ำโช้คไหมนะ เปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนไหมเปลี่ยนสายหัวเทียนไหมเพื่อให้รถมันมีกำลังไฟที่ดี เวลาวิ่งเวลาออกตัวเนี่ยมันจะมีพละกำลังเหลือเฟือเลยเรี่ยวแรงนะครับมหัศจรรย์เลย หรือว่าจะจูนกล่องจูนลอมนะครับเปลี่ยนกล่อง แบบที่ควบคุมการทำงานของระบบหัวฉีดเครื่องยนต์นะ เปลี่ยนหม้อกรองไหม เปลี่ยนหม้อน้ำเป็นสเตนเลสไหมนะฮะ เปลี่ยนกรองเปลือยไหมกรองก็มีหลายทรงนะครับกรองเห็ดนี้นะกรองตัวหนอนหรือท่อสเตนเลสนี่คือหลักๆเลยนะครับปกติของแต่งรถซิ่งจะมีอยู่ประมาณ 20-30 รายการครับไอทีวีเขาเรียกว่าเป็นของที่มันเห็นชัดๆนะที่เหลือก็งานดีไซน์กันแล้วแต่ชอบนะ พอเข้ามาข้างใน roll bar ก็มีค้ำหลังค้ำ C ค้ำ B หรือเป็น roll bar เต็มระบบ